ขอปิดไมค์ตัวเองแป๊บ
โพแอดมินโพ
ผิด โอเคง่าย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 สวัสดีครับสวัสดีครับไงทุกคนง่ายง่ายง่ายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดคุยกันปกติดีกว่าเนาะอ่าคุยกันปกติเนาะ ก็ตามที่ชื่อไลฟ์ที่ตั้งมาเลยครับผมก็คือผมอ่ะจะมาไลฟ์แค่แบบพูดคุยกันปกติเฉยๆสามารถตอบเอ่อตอบถามคำถามของคนดูได้เนาะอืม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 ใช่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  อ่าแล้วก็เล็กๆน้อยๆสามารถโดเนทได้นะเอาไปใช้ ครับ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  <laughs> ครับวันนี้ก็มาไลฟ์พูดคุยกันปกติครับผมเนาะมาไลฟ์พูดคุยกันปกติเลยก็วันเนี้ยผมอ่ะจะมามาโปรโมทอ่าโปรเจกต์ของเพื่อนผมคนนึงที่ชื่อว่าเลโชครับ อยากฟังเสียงเขาไหมอยากฟังเสียงเขาไหมอยากฟังเสียงเขาไหมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม ผมเปิดเสียงให้ผมผมเสียงให้นี่นี่เดี๋ยวฟังเสียงเขานะ อ่าหนึ่งสองอึ๊บอ่าเปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อย
เรียก เรียก
ทักทายคนดูหน่อย <laughs> ทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อยเร็วๆพูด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 
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ กินไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> พร้อมเล่นแล้วริวเร็วเอ่อริวบอกว่าพร้อมเล่นแล้ว <laughs> โอเคมาทุกคนมาดูกันนะว่าไอสิ่งที่เดโชเขาจะให้ดูมันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมสับหน้าจอก่อนไอ้ยี่เป็น Bedrock นะไม่ใช่จาว่านะทุกคนมันเป็น Bedrock เนาะอ่า ใช่ผมไม่แนะนำแนะนำเฉยๆแบบอืมเผื่อแบบอ่าคนไหนอยากสนใจเล่นอ่าโปรเจกต์ขั้นระหว่างรอโปรเจกต์ <coughs> ก็สามารถมาเล่นกันได้อ่าทีนี้เดโชเชิญหน่อยเดี๋ยวจะได้พารีวิว
โอเค จะโคนนะ
ได้ได้ได้ <laughs>
ขอโทษนะมาแป๊บหนึ่งนะ
ผม โอเคจ้าได้ได้ผมกำลังวาดอ่า fan art พอดี <laughs> อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอยู่ในไอ้ดิสเนาะในดิสของไอ้คอมูเรา อ่าถ้าใครคนไหนอยากได้ดิสคอมูแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ส่งไปทางแชทให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมส่งให้เผื่อมีใครอยากจะเข้าร่วมดิสก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลิงก์สักครู่
ไม่ครับ ไม่กัดครับ
<laughs>
ไม่กัดก็ฉีดยาแล้ว
เด้อตัวเป็นงั้น อ่าเผื่อใครอยากอยากเข้าอ่าอยากเข้าดิสก็สามารถเข้าตามลิงก์ที่ผมส่งไปได้เลยนะครับ ปักหมุดให้ด้วยอ่านี่ครับเข้าได้เลย อ่าเดี๋ยวรอเรโชแป๊บนึงนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> มาพูดคุยกันปกตินะ <coughs> โทษทีผมไม่สบายด้วยแหละเลยเสียงอาจจะแหบนิดนึงเนาะ ครับสวัสดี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 ครับ
ไม่นอน ไม่
สวัสดีทุกคนเลย
ไม่นอนหรอกแหบมาก
<laughs> ทำไงได้อะมันยังไม่หายป่วยดีเท่าไหร่แต่ก็ไหวไหวไหวยังดีกว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานอาการแย่กว่านี้อีก <laughs> ใช่ใช่มันเป็นคือไม่รู้ว่าทุกคนอากาศเป็นยังไงบ้างนะอากาศก็คงน่าจะฝนตก อาจารย์เชโช
เลโชครับไม่ใช่เชโช
<laughs>
แย่ว่ะ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะผมผมไม่เกี่ยวอะ
แย่ว่ะแย่ว่ะแย่ว่ะไม่ให้ใคร
<laughs> ฝนตกพี่ใช่ไหมใช่ไหมบ้านบ้านของพี่เองก็เหมือนกันของพี่เองฝนตกแบบตกจ๋าจนบางทีแบบ แบบยังไงอะปรับไม่ทันร่างกายปรับไม่ทันอะ ไปแพ้อากาศง่าย
ทำไมคนอื่นฝนตกวะ
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ใช่
ทำไมบ้านคนอื่นฝนตกอ่ะบ้านเราร้อนชิบหายเลยตอนเนี้ย
บ้านบ้านพี่ตกเอ้าตกเอาตกชนิดแบบว่าไม่อยากให้ตกอีกแล้วอะตกสามสี่วันติดอะ บ้านผมอากาศแปรปรวนโอ้โหนะครับไม่เป็นไรนะ <laughs> ยังไงก็ทุก
ไม่เป็นไรครับเด็ก
ใช่ ยังไงก็ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนอาจจะทำให้เราแบบป่วยกันง่ายเนาะ ภูมิแพ้บวกฝนตกตุย
ๆรักน้ำ ฟาโร่นะครับเอาไปใช่
<laughs> โอ้ยแล้วเธอเชิญฉันได้ยังเนี่ยฉันรออยู่เนี่ย
แป๊บนึงนะ
ฉันรออยู่
แป๊บแป๊บนึงนะอย่าอย่าเพิ่งกดดันจักคู่จักกู้ฉันจัดการอะไรนิดหน่อยโอเคเลยแล้วก็
อืม
เอ
โอเค อ่าทุกคนเข้าลิงก์ดิสแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุด donate สักครู่ <laughs> เฮ้ยแหมเปล่านะผมไม่ได้หิวเงินเลยจริงๆใครเป็นหิวเงินไม่มีใครหิวเงินครับไม่มีไม่มี
ไปละ ค่าใช้จ่ายยี่สิบทีนะ
อะไรเหรอใครจะจ่ายอะไรเหรอ ใครจะจ่ายอะไรเหรอไม่มีใครใคร
ไอ้ละค่ะ
<laughs> ใครหิวเงินไม่มีครับทุกคนผมไม่ได้หิวเงินนะทุกคนใช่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 ผมไม่ได้หิวเงินเลยใครใครหิวเงิน
ไม่หิวเงินไม่หิวตังค์
<laughs>
อ่า
ผมไม่ได้หิวเงินนะเอ้ย ไงปุยา
อ่า
นี่อ่ะเดี๋ยวปักหมุดให้เผื่อใครอยากจะ donate สนับสนุนเด็กน้อยตามดำคนนี้ก็ สามารถสนับสนุนได้นะครับ <laughs> จะไม่ สามารถสนับสนุนได้นะถ้าใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะ
เออแล้วเด้อสู
ไปหนึ่งนะฉันแก้ไขข้อความแป๊บหนึ่ง แก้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 โอ้แก้ไม่ได้ด้วยอ๋อ ไปเลยทุกคนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนำออกแป๊บหนึ่ง ผมขอออกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะเขียนว่า สนับสนุนแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ สนับ <laughs>
ฉัน
สนับสนุน ค่าอาหารแมวครับค่าอาหารแมว โอเคเรียบร้อย ไม่น่าเด็กแล้วนะ อืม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 หมายความว่ายังไงเหรอแหมหมายความว่ายังไงเหรอผมผมเด็กจะตายอ่ะโอเคทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือมันเป็นแมปที่อ่าเพื่อนของผมก็คือคนนี้นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ ไหนนะหันมาหน่อยหันมาหน่อยคุณนายหันมาหน่อยหันมาหน่อยนี่นี่อันนี้เจ้าของเจ้าของโปรเจกต์กี่วันนะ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 
คืนคืนจะคืนมาขายจะ
เจ็ดคืน ใช่อันนี้มาโปรโมทให้เขาได้แหละใช่เพราะว่าเขาอะแบบอ่าตั้งใจทำมากคือถ้าใครสนใจก็สามารถอ่าเข้าที่ แอนวา แล้วก็สมัครกันได้นะครับผมเนาะตอนนี้แต่ว่าเปิดวันที่เท่าไหร่นะเธอบอกบอกมาได้ไหมวันได้ไหมเปิดวันที่เท่าไหร่
ไม่เกินอาทิตย์นี้ถ้าถ้าถ้าอย่างเร็วสุดก็คือภายในวันจันทร์อะ
ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสมัครกันเยอะๆนะเดโชเขาตั้งใจทำมากแล้วคือหมดเขารอบนี้อะน่าสนใจมากๆวันนี้น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวนะแป๊บนึงขออนุญาตเปิดโทรศัพท์สักครู่จะได้อ่านแชทได้ด้วยเนาะ เผื่อคนดูจะ <coughs> พิมพ์อะไรมาเพิ่มเติมนะครับผม รอแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่าระหว่างนี้ทุกคนก็ ระหว่างนี้ทุกคนก็สามารถถามอะไรได้เพิ่มเติมได้นะครับผม เจ็ดวันอันตราย <laughs> เด็กก็เด็กครับ
คืน เจ็ดคืนครับเจ็ดคืนพักร้อนครับ
<laughs> ใช
เซเว่นไนท์ฮอลิเดย์ครับ
่ ใช่ อันนี้ย้ำนะว่ามันไม่ใช่ Java นะทุกคน มันเป็น Bedrock นะ อันนี้เป็น Bedrock นะครับผม มันไม่ได้เป็น Java เนาะ
ยังแบ็คล็อก
คือ ใช่ คืออ่า add-on ที่เรโชลงมา มันจะมีเป็น เนี่ย สังเกตตรงหัวของผมไหม เนี่ย เห็นไหม มันจะมีเป็นวนแหวนเห็นปะ อันนี้คือเป็น add-on อันแรก ส่วน add-on ที่สองจะเป็นอันนี้ครับ พวกเหล้าพวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ สมมติว่าผมกินอันนี้ใช่ไหม มันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ เดี๋ยวผมให้ดู สมมติว่าเป็นอันนี้ สักครู่นะดีเลยเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์มึนเมาอะไรเงี้ยเป็นเหล้าแบบเหล้าที่แบบ อืมเมาแบบเมาจริงๆอ่ะ ทุกคนมึนหัวนึงนะ
นี่นี่ไอนะ
ไปนึงทุกคนมึนหัว
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหนไหน ไหนไหน
นี่ขวดนี้ขวดนี้ขวดนี้ที่ที่แบบว่าทุกคนต้องต้องได้ลอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับอ้าวน้องน้องน้องดาใช่ไหมสวัสดีครับไม่ได้เจอกันสักพักเลย <laughs> นี่ทุกคนนี่เห็นไหมพอกินแล้วมึนเมาอ้อมึนหัวเอื้อ นั่นแหละทุกคน บอกเลยว่าให้มาสมัครกันเยอะๆนะ บอกเลยว่าสนุกนะรอบนี้เขาตั้งใจเตรียมจริงๆเดโชอะมีหลายอย่างให้น่าเล่นโอ้ใช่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 มีมีเอ็นด้วยนะเดี๋ยวทุกคนดูนี่นะดูนี่ดูนี่อ่าแป๊บนึงนะทำยังไงนะลืม ทำยังไงนะ
ปุ่มแล้วก็
ทำไมฉันกดไม่ได้วะ อ๋อโดดอ๋ออ้าว อ้าว
อ๋อใช่แบบนึงนะ
แป๊บนึง อ่ะ <laughs> แป๊บนึงทุกคน <laughs> สักครู่ทุกคนครับ เอฟ ซี ครับครับขอบคุณนะครับเฮ้ยคุณคุ้น อ๋อไม่ใช่คนละคนเนาะ เอฟ ซี ครับครับขอบคุณครับแหมเขินแย่เลย ยินดีต้อนรับสู่ด้อมอ่าแมวน้อยนะครับผม ใช่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะ ผมบอกไว้อย่างหนึ่งคือ ผมอ่ะมีดอมของผมเป็นดอมแมวน้อยนะตอนนี้ผมจะได้ใช้ว่าแมวน้อยนะครับผมเนาะไอ้เฮ้นี่เป็นไงนี่แอดอันนี้ไม่มี add-on หรือว่าอะไรเลยนะ ก็คือปกติมันมันจะมีเป็นพวกไอเทมที่อยู่ตรงมือใช่ไหมครับ แต่เนี้ยมันไม่มีเลย มันไม่มีเลยคือเราสามารถอุ้มได้หรืออะไรได้ปกติเลยอ่ะจริงด้วย มันยังไม่หมดแค่นี้นะสักครู่นะทุกคนเอ้ยคือไม่ได้แป๊บนึงอ๋อเลโชเลโชช่วยด้วยเลโชเลโช
ไอ้ ไอ้ร้านลืมวิธีบินไอ้ร้านลืมวิธีบิน
ไปเลยไปเลย อ๋อโอเค ทุกคนยังไม่ยังไม่ยังไม่หมดนะ ก็คือยังไม่ได้แค่นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะแป๊บหนึ่งสมมติว่าเราจะเสกสัตว์มาใช่ไหมจะเป็นอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ ขออย่าหาไข่สักครู่อ่า สมมติว่าเป็นหมาเนาะอ่าเดี๋ยวขอหาไข่หมาก่อนว่าทำไมฉันเรียกแปลกๆวะ <laughs> อ๋อ น้องบอกว่าอาทิตย์นี้หนูสอบเลยไม่ว่างมาดู อ๋อ ก็ว่าอยู่ นี่สมมติว่าพี่จะอุ้มหมาใช่ไหมพี่ก็แค่กดชิปแล้วก็กดกระโดดปุ๊บ นี่เป็นไง ปกติปกติ Bedrock อ่ะมันไม่ค่อยมีอันนี้เท่าไหร่นะ ปกติอ่าใน Bedrock อ่ะมันต้องใช้เป็นอ่าใช้เป็นเอ็ดอแบบอุ้มสัตว์อะไรเงี้ยแต่นี่อุ้มได้เลยเห็นไหม นี่คือรีวิวแบบเต็มที่เลยนะเผื่อแบบเผื่อใครสนใจจริงๆอะไรเงี้ยเออเนี่ยโปรเจกต์รอบนี้น่าสนใจ
ไม่
อืมถ้าใครอยากเล่นก็เล่นกันได้นะ แต่พี่ไม่ได้เล่นนะเพราะว่าพี่เองก็พี่ก็ไปเล่นอันอื่นต่อเนาะใช่ ก็เลยอาจจะไม่ได้มาเล่นอ่ะยังไม่หมดยังมีอีกนะเซอร์ไพรส์อีกทุกคนดูนี่นะทุกคนดูนี่นะเดี๋ยว F ให้ดูดูนี่นะปึ๊บแล้วก็อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะอ๋อต้องกดโดดอ้าวไม่ใช่กด shift ฮะทำไมฉันไม่ทำไม่ได้เหรอเธอแป๊บนึง
นี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ทุกคนนี่
อ่า
นี่ ยังไม่หมดนะ
แต่ไปข้างใน
ยังไม่หมดยังไม่หมดเนี่ยทุกคนดูดูดูท่าเขานะเนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้จะเป็นอ่าประมาณว่ามันไม่ใช่ add-on เหมือนกันอันเนี้ยก็คือมันเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรนะเธอที่เธอใช้อยู่อ่ะมันเป็น add-on ปะหรือว่าไง
เป็น add-on แต่มันเป็นแบบว่าไม่ต้องใช้ item อ่ะนี่
อ๋อนี่นี่ดูท่าคานเขานะครับ <laughs> น่ากลัวน่ากลัว
เหมือนพายุ
ดูท่าคานเนี่ยน่ากลัว
เหมือนพายุ
<laughs> ท่าคานน่ากลัวมากท่าทางน่ากลัวมากเฮ้ย
ทำไมฉันติด แป๊บหนึ่ง ฉันติด slowness อ่ะแป๊บ
เออคุณสกายบอกว่าอันนี้มันจะมีบั๊กไม่ใช่เหรอคุณสกายบอก อันนี้ไม่รู้อ่ะคุณสกายเนี่ยเนี่ยคนเนี่ยเดโชเดโชเดโช
อืม
เนี่ยคุณสกายเขา
ว่าจังไหน
นี่ไงปุ้มไปนานๆหรือทำอะไรอ่าพลาดแขนจะบั๊กเขาบอกอย่างนั้นอ่ะอือฮึเขาบอกอย่างนั้น
ฉันกำลังหาฉันกำลังหาวิธีแก้อยู่
อืมยังไม่ได้แก้ใช่ไหม
แล้วฉันก็ทำ
เดี๋ยว
บอก
<laughs> เฮ้ยคุณสกายมาดูได้วยเหรอผมแค่มารีวิวให้เขาเฉยๆนะเนี่ย
โอ้
<laughs> แล้วผมอะมามาแอบลองกับเดโชสักพักหนึ่งแล้วแหละเออใช่มาแอบลองสักพักหนึ่งแล้วอืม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 มันก็ดีนะแฟชั่นดีแฟชั่นดีอยู่แฟชั่นดีอยู่แต่นี่ไงเนี่ยบั๊กจริงด้วย
อ้ายกลายเป็นซอมบี้
<laughs>
ไอ้กลายเป็นซอมบี้
แล้วแล้วมันบั๊กจริงๆด้วยนะเนโจเธออย่าลืมแก้นะมันบั๊กจริงๆด้วย
มัน
มันแก้
แป๊บนึงทำไมฉันติด
มันมันแก้ไม่ได้นอกจากนอกจาก re เซิร์ฟเขาบอกอย่างนั้นเธอต้อง re เซิร์ฟอ่ะเธอ
แป๊บนึงทำไมฉันติด slowness ก่อน
ฉันไม่รู
มัน้
ฉันไม่รู้
มัน มันมันติด slowness เพราะอุ้มอ่ะอุ้มอุ้มมันติด slowness อ่ะ
อืม ได้ยัง
นี่
หาย slow แล้ว
กิน
ไหนเธอลองรีเธอลอง
หาย slow นะ
re เซิร์ฟอะลอง re เซิร์ฟดูอะ ลอง re เซิร์ฟดู
ซอมบี้ แขนซอม
เอ้ย แขนมันเป็นแขนซอมบี้ไปแล้วอ่ะเธอ
ได้
<laughs> โอ้
อ้า
โอ้ยเดี๋ยว เล่นเป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
ปิด ที่มาเขาว่าปิด
อันนี้คือ ใหม่อ่ะมันใช่ของเล่น
ไป
ที่มาเขา
ใหม่อะ
อ๋อ
ใช้จริงๆก็คืออันที่ปกติ
โอเคโอ เคโอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเรโชจะเสร็จตอนไหนมาเดี๋ยวคุยกับคนดูต่อก็ <clears throat> อืมจะพูดอะไรต่อดี <laughs> นึกไม่ออก
มาม่าอร่อย
อืม ช่วงนี้เอ่อ อะไรอ่ะ รีบรีบพิมพ์อะไรพี่ไม่เข้าใจอ่ะ วันหนึ่งนะพี่งงพี่งง เจ้าพิมพ์อะไรลือ ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าพิมพ์ <laughs> ไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าพิมพ์มันคืออะไรเหรออ่ะระหว่างรอเนี้ย
ใช้เขา
งั้น
เขาเนี่ยเขาเขาเขาใช้ศัพท์เขาใช้ศัพท์คนรามคำแหงนะ
เดี๋ยวผม จะขอเป็นคนแก่สินะอืมเข้าใจได้เข้าใจได้เป็นคนแก่สินะอืมเข้าใจได้เข้าใจได้ แม้ริวริวเป็นคนแก่ก็บอกมาเถอะเออเป็นคนแก่ก็บอกมาเถอะคนแก่เออ เราเราเราก็อายุมานานก็ไม่ใช่น้อยๆอะนะอืมอืมล่าสุดนินทาเขาแล้ว
แย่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 
<laughs> เป็นไงได้ยังเธอ ได้ไหมได้ไหม
แป๊บนึงนะ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะดึงดึงไอ้พวกท่าปีนแยกออกมาเลยแล้วกันยังไม่ได้ปีนให้เขาดูใช่ไหม
ยัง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 ไม่ได้ปีนยังไม่ได้ปีน
เดี๋ยวฉันไปดึงแยกออกมากัน
ยังไม่ปีน ได้ได้ได้ฉันรอฉันรอฉันรอ
ระหว่างนี้ระหว่างนี้เรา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 ต้มเด็กกันดีกว่า
อะ
อืม
ยังไงนะ
ฮะ
ยังไงนะ ยังไงนะยังไงนะ <laughs> เธอก็น่า อืมแล้ววันนี้ทำอะไรต่อดีอะงั้น
อืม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 
ระหว่างรอระหว่างรอระหว่างรอเรโชอัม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 ไป เข้าเซิร์ฟแล้วเอาน้องไอกิมาดีกว่า อันนี้หนึ่ง
อืม
อันนี้หนึ่งอะไรคะพี่อะละฮะ ไม่ถึงยังไงอะพี่ไม่เข้าใจอะลูก ที่หนูพิมพ์มาคือยังไงลูกไม่เข้าใจ <laughs> พี่ไม่เข้าใจ พี่งง หนูพิมพ์อะไรอะลูก อืม
เดี๋ยวเจ้าของเซิร์ฟไปห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวไป
โอ้โห แล้วฉันทำอะไรได้บ้างดีนอกจากแบบอยู่หน้าจอเฉยๆอย่างเงี้ยงั้นก็ได้เดี๋ยวฉันไปเข้าจาว่าระหว่างรอเธอแล้วกัน
เออ
อืม
เออเธอไปเดินก่อนก็ได้
ได้ได้งั้นฉันเข้าจาว่าก่อนแล้วกัน
โอเค
<laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวมา อันนี้ดีกว่า คิดไม่ออกว่าจะคุยเรื่องอะไรดี ทุกคนกินข้าวหรือยัง
ฟอร์ซเคน
<laughs> ถามแบบคุณผู้ทาน
คุณคุณคุณคิดไม่ออกใช่ไหมฟอร์ซเคนกับผมอ่ะ
อะอะไรนะ
คิดไม่ออกฟอร์ซเคนกับผมอ่ะ
ไม่ดีกว่าครับ <laughs> ไม่พี่ไม่เคยเล่นอ่ะไม่
พี่ครับพี่ครับพี่พี่ครับพี่พี่มีแผนพี่มีแผนจะไอ
อ๋อยังยังยัง
สมัครสมาชิกไหมครับ
ก็อืมนั่นสินะก็อาจจะมีแต่ว่าก็ต้องรอดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่ารอก๋วยเตี๋ยวมาส่ง <laughs> อ๋อโอเค รอก๋วยเตี๋ยวมาส่งโอเคโอเคโอเคเนี่ยถามเรื่องทั่วไปได้ทุกคนมันไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียส อืมไปคุยกันได้ปกติเลย แต่เพียงแค่ว่าผมอะชวนคุยไม่เก่งแค่นั้นเอง <laughs>
ปลาร้าอร่อยโอ้ยคอ
ใช่ใช่ กินอยู่ค่ะโอ้โหแต่ละคน แต่ละคน แหมไม่แบ่งกันเลยเนาะไม่แบ่งกันเลยใจซีไม่แบ่งกันเลย แซบกันอยู่กันน่ะแซบกันอยู่แค่นั้นน่ะไม่แบ่งเลยโหดร้ายมากไม่แบ่งกันเลย ขอเป็น ขอปืนครับจาน เดโจ เดโจอยู่ไหมเอาไม่อยู่ด้วยเขาไปเขาไปห้องน้ำเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา <coughs> ถ้าปืนเหรอไม่มีต้องไม่ไม่มีดีกว่าเนาะ อ่าจริงด้วยสิ วันอาทิตย์นี้อ่า เป็นวันเทศกาลไอดอลใช่ไหมกินอยู่ครับ กินข้าว กินข้าวต้มจนกลายเป็นผู้ป่วยแล้วค่ะอ๋อ หมายถึงเวอร์ชันหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดเจ็ดสามมันจะมีแต่ละเวอร์ชันค่ะเข้าใจไหมครับเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุด หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ backlog ล่าสุดอืม ใช่ใช่ใช่ backlog ล่าสุด ไป เดี๋ยวเรามาเอาน้องมาหน่อยดีกว่านะน้องไอกิอะไรเงี้ยเพราะว่า วันนั้นเหมือนประมาณว่าไม่ได้เอาน้องมาเล่นแบบเต็มที่เลยอะวันนี้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาน้องมาด้วยดีกว่ามาเล่นแบบเอาให้สุด เนาะ เผื่อคนดูคิดถึงน้องไงอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทำเสียงน่ารักเหมือนในไลฟ์นะบอกเลยไม่ได้ทำเสียงน่ารักเหมือนในไลฟ์นะบอกแค่นี้ ก็คือทำเสียงแบบปกติเลย อืมทำเสียงแบบปกติเลยอืมเดี๋ยวหยิบน้องมานะครับแป๊บนึงเดี๋ยวหยิบมาให้ น้องไอกิอ่านี่ นี่ครับน้องมาแล้วขอยับมาสูงๆด้วยสักครู่ <coughs> ช่วงนี้ผมยอมรับว่าคือผมไม่แบบเสียงคือไปจริงๆอะตอนเนี้ยคือคือผมอะก็กินยาไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันกินยาอะไรเนี่ยให้มันหาย นานแล้วเหมือนกันที่ผมไม่ได้ป่วยปกติผมป่วยตลอดนะปกติอะใช่ ครับสวัสดีครับอ๋อเรโชเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิเซไงสวัสดีสวัสดีสวัสดี นี่เซนี่น้องไอกิเอง น้องไอกีที่ไม่ได้เอามาเล่นแบบเต็มที่เนาะเออไปไปกันต่อ ก็นั่นแหละ คือเอาจริงๆอ่ะน้องไอกีอ่ะผมเองก็อยากสานต่อนะแบบอยากสานต่อ story ของน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า คืออุ้ยพอลองเล่นดูแล้วเออมันก็โอเคนะน้องน้องแบบเล่นแล้วมันแบบมันไหลลื่นดีแบบ ยังไงเดียถ้าไม่ติดว่าเสียงผมแบบมันมันเป็นเสียงเดิมอ่ะมันมันน่าจะโอเคอยู่อะ ผมเองก็พยายามแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จะฝึกแอบฝึกเดี๋ยวว่าแอบฝึก ผมส่งน้ำไปดาวมันช่วยไหมครับไม่ช่วยเลยน้ำมะนาวมันทำอาหารเอาไว้ทำอาหารไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเอาไว้ทำอาหารไม่ใช่เหรอ มันไม่ได้เอาไว้กินนะ <laughs> มันไม่ได้เอาไว้กินเลยบ้าเปล่า <laughs> ไม่ได้นะ สุดสวยจ้าจ้าจ้าสุดสวยมาก จ้าจ้า ใกล้แหละอืม คือถามว่าจะทำไหมก็ทำนะแต่ผมคิดอยู่ว่าจะทำประวัติน้องยังไงดีแบบในอนาคตนะย้ำว่าในอนาคตอะไรเงี้ยในอนาคตอะไรเงี้ยแบบผมอาจจะแบบเออ แบบพาน้องเล่นอ่าไม่ใช่สิเหมือนว่าว่าให้น้องแบบมีตัวตนจริงๆในอ่า ในเรื่องราวของ roleplay อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่อยากให้มีอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูแหละว่ายังไงในอนาคตดีกว่านะครับผมเนาะอืม ร้านใครรู้เลย <laughs> ผมไปหามาใน Google อ๋อ <laughs> โอเคครับ แหม ขอบคุณสำหรับไอ้น้ำมะนาวนะแต่ขอหลังไม่ต้องนะ <laughs> ขอหลังไม่ต้องนะไม่เอานะ ไม่เอานะขอหลังไม่ต้องนะอย่าเอามาอีก <laughs> มันไม่แซ่บเลยสักนิดมันเอาไว้ทำอาหารไม่ใช่เหรอเอามาทำไม ถามจริงเอามาทำไม มันไม่ได้ช่วยเลย อืม ตอนนี้คุณดูสามารถถามผมได้นะ ผมตอบได้หมดนะ คิว แอนด์ เอ ด้วยแหละอ่ะส่วนหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าอย่าถามแบบล้ำเกินไปนะ <laughs> ไม่งั้นผมไม่สามารถตอบได้ด้วย อืม ครับ ทำไมนะ นั่นสิทำไมนะ <coughs> อ้าวอ๋อเนี่ยโอ้โห โอเค นั่นแหละ ตอนนี้คนในดิสเขาก็ไม่กล้าพูดนะเนี่ย
อืม
<laughs> อืมผมก็ไม่ได้ชวนคุณคุยยังไงดีอะ <laughs> เออเออเออ
ปลาร้าอร่อย
อะไรดีอะไรดีคิดก่อนคิดก่อนสรุปว่าจะมาเล่นใช่ไหมของเรโชอะ
มาแล้ว
<coughs> เฮ้ยมาแล้วโอเคเพื่อนคุยฉันมาแล้ว หึ
ซื้อเกมไหมครับแจกคนดูหน่อยโอ้ตังค์ยังไม่
โอ้โห คือขอขอขอพูดตรงนี้นะคนดูฟังผมนะคือทุกวันเนี้ยคือเงินผมอะมีแค่ถึงหลักพันคุณจะให้ผมซื้อยังไงก่อน อ่าไปครับที่ผมซื้อมานี่ก็ปาไปเท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาทแล้วคุณ คุณมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ คุณให้ผมแจกคนดูยังไงก่อน <laughs> ผมตายพอดีสิคุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออใช่ไหม
มันไม่ได้มันไม่ได้คนดู
ไม่เลยคุณ
โอ้โห
อันนี้ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะครับ
ไม่ดีครับไม่ดีครับไม่ได้คือถ้าให้ผมซื้อมันก็กระไรอยู่ผมไม่ใช่ช่องใหญ่ขนาดนั้นผมก็ช่องแค่คนติดตามหนึ่งพันที่นั่นเอง ผมซื้อให้คุณไม่ได้ ถ้า
เนี่ยนี่ไงวิธีการแบ่งเงินคุณคุณต้องเล่นบูล็อกเลยแล้วพอคุณชนะคุณได้เงินมาสี่สิบบาทเลย
โอ้โหนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ได้นะครับแจกแค่สาม สามท่านเท่านั้นมันก็ใช่ครับแต่ว่าคือถ้าให้พูดแบบตรงๆนะครับคือด้วยความที่แบบว่าอ่ะผมอะไม่มีงบประมาณเยอะขนาดนั้นเนาะ แล้วก็มันถามว่ามันแจกได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยอะครับแต่ผมไม่สามารถแจกให้ได้นะครับขออภัยจริงๆ <laughs> ผมแจกให้ไม่ได้จริงๆเนาะอืม คือคุณต้องใจเย็นนะ <laughs> มาเป็นอย่างนี้ผมไปต่อไม่ถูกเลยนะ
มาขอคนอื่นฟรีๆอย่างนี้มันไม่ได้นะหนู
ใช่ครับ
แต่ละคนเขาอาจจะหาตังค์ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ
Give me money sure
ใช่มันไม่ได้นะครับผมเนาะมันไม่น่ารักเลย <laughs> คือผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับคำพูดของผมนะแต่ผมขออนุญาตพูดแบบตรงๆเนาะก็ คือการที่แบบว่าแจก Minecraft ให้มันก็ได้แต่ว่ามันมันมันเป็นเป็นเหมือนแบบการขอฟรีมากกว่านะครับผม อยู่นี้ Minecraft อะมันต้องซื้อกันครับมันไม่ใช่ว่าจะแจกกันง่ายๆเนาะใช่ มันไม่ได้ครับมันไม่น่ารักเลยอืม
ไม่ไม่ไม่เหมือนไมค์ครับยุคคุณปู่นะ
ใช่อ่าถ้าถ้าเป็น Minecraft โทรศัพท์อะมันเพราะว่าไปอย่างไงแต่อันนี้มันเป็น Minecraft ในคอมเนาะที่ผมซื้อมา เนาะมันก็นะ
มันจะชื่อแขก
นั่นแหละ ใช่ มันเป็น Minecraft มือถือเอ้ยมันเป็น Minecraft ในคอม ซึ่งมันแพงอยู่แล้ว ให้ผมซื้อสอ่ะสมมติว่าคุณคำนวณอ่ะคุณลองคำนวณอ่ะ Minecraft สมมติว่าเราซื้อแบบอ่ะที่แท้กว่านี้ประมาณหลักพันใช่ไหม คุณไปสามท่านก็สามพันบาทอย่างเงี้ยเออแล้วงบประมาณผมอะมีแค่นี้เนาะ ซื้อเองเถอะครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเรียวใช่ไหม นั่นแหละครับ
ซื้อเองมันน่าภูมิใจกว่าเยอะเลยแบบว่าเราตังเราใช้ความพยายามตัวเองกว่าจะซื้อมาได้มันน่าภูมิใจมาก
อุ้ยอุ้ย ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับเนาะมันไม่น่ารักเลย โอเคไหม ไม่เอานะครับผมเนาะ อืม อึ้งเลยพอเจออย่างนี้อึ้งเลยไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> ผมเลยตอบไม่ถูกเลย ไม่ได้นะคะไม่น่ารักเลยเนาะ <coughs> ถ้าจะให้ผมแจกก็คงเป็นในนี่ดีกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวผมคิดก่อนในอนาคตนะย้ำว่าในอนาคต ในอนาคตนะครับอาจจะอาจจะมีแจกแต่ว่าไม่ใช่แจกในเชิงที่แบบว่าแจกเกมหรืออะไรนะครับ แต่อาจจะเป็นแจกแบบเงินเล็กๆน้อยๆที่แบบอาจจะไม่ค่อยมากเนาะก็อย่างที่ผมบอกแล้วผมอะเห็นอย่างนี้แต่ผมเองก็ สามารถเงินผมอะจะเอาไปกับการเนี่ยลงทุนพวกนี้มากกว่าไงไม่ใช่ว่าลงทุนสิต้องเรียกว่า อ่า ประมาณว่าผมอะต้องเอาเงินแบบมาโฟกัสกับสิ่งพวกนี้จริงๆเพราะฉะนั้นผมเองก็อาจจะนั่นแหละมีเงินไม่ค่อยมากเนาะ
มีเด็กถามสเปคคอมไอระด้วยเนี่ย
เออสเปคคอมของพี่เหรอเอ่อถ้าเป็นแรมสามสิบสองแล้วก็เอ่อ ซี พี ยู สี่พันหกครับผมสี่พันหก G ใช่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 สเปคเอ่อสเปคคอมสามสิบสองแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือ <laughs> ฟังผมนะข้อเสียอย่างหนึ่งคือแบบไม่มีการ์ดจอครับแค่นั้นเลยแต่ตอนนี้ผมก็กำลังจะซื้อเร็วๆนี้แหละเนาะจะซื้อการ์ดจอแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวสมมติว่าผมจะเปิดอ่า texture ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่าทำไมถึงไม่ค่อยเปิดแล้วใช้เป็น Minecraft เร็วเนาะสมมติอ่ะผมใช้เป็น texture นี่เนาะรอแป๊บนึงอ๋อไม่ต้องแจกหรอกครับอ๋อโอเคครับครับผมไม่แจกหรอกแต่อนาคตไม่แน่ไงผมนี่ไงสมมติโอ้โหมืดอะแล้ววันนึงเดี๋ยวผมเอา
ไม่มีการ์ดจอรองรับ
ใช่ถ้ามีการ์ดจอรองรับเมื่อไหร่นะผมบอกเลยว่าผมจะเปิดแบบเต็มที่เห็นไหมนี่ขนาดแบบผมเปิดไอ้ texture ที่มันไม่ค่อยแรงนะเห็นไหมยังหน่วงเลยแบบหน่วงจัดเลยเห็นไหมสมมติว่าผมจะเดินเห็นไหมมันก็จะหน่วงเห็นไหมเนี่ยคือผมอยากใช้แบบภาพสวยๆเหมือนกับคนอื่นเขาอะแต่ก็นะด้วยความที่แบบว่าขีดจำกัดของคอมผมด้วยแหละมันเลยได้แค่นี้แบบมันเนื่องจากว่าคอมผมอะมันเปิดทั้งสองอย่างเปิดทั้งเกมเปิดทั้ง โอ บี เอส เปิดทั้งอ่าอะไรนะพวก Google ที่แบบว่าเอาไว้ดู YouTube YouTube อะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเลยค่อนข้างแหลกเนาะ <coughs> ซึ่งผมอะก็อยากจะอัปเกรดคอมของตัวเองให้มันดีขึ้นเพราะว่ามันจะได้แบบเออตอนโลอะไรเงี้ยมันจะได้แบบมีอรรถรสที่มันสนุกกว่านี้หน่อยอะอ่ะเนี่ยเห็นไหมผมปิดฟังก์ชันหมดทุกแทบทุกอันอะเนี่ยเดี๋ยวผมปิดให้ดูผมปิดไม่รู้จะปิดยังไงแล้วอะคิดสภาพผมผมปิดทุกอย่างอะที่มันไม่ทำให้แหลกอะ <coughs> เนี่ยไหมผมปิดหมดเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมปิดให้ดูถ้าพี่อาราเล่นเอาเอาเอ่อเอาชีวิตรอดมันจะเป็นยังไงนะน่าสนนะเอาไหมเลโช
นะอะไรในชีวิตรอดเหรอ
เออเออเอาไหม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 ใน
นู่นไป
เบคล็อก
ไปชวนบุคคลในตำนานเลย
เบคล็อกไหมเบคล็อกไหมหรือไงดี
Bedrock เหรอฉันอยากบอกเลยนะว่า
ใช่
skeleton บน Bedrock นี่โหดกว่าจาว่าเยอะเลยนะไหวเหรอ
<laughs> ไม่ไหวก็ต้องลองดูเอาปะล่ะเดี๋ยวจะได้จะได้มีใครเป็นคนสร้างเซิร์ฟอะเธอก็ได้เธอสร้างก็ได้
ฉันฉันเข้าฉันเข้าเซิร์ฟฉันแก้ปัญหาตรงนี้ได้พอดีอะเข้ามาเข้าไอ้ตรงเซิร์ฟฉันก่อนก็ได้
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวซะอย่างนั้นโอเคนั้นก็อุ้ยอ้าวแป๊บนึงนะเหมือนแป๊บนึงนะไลฟ์ฉันมีปัญหานิดหน่อยสักครู่นะแบตเหรอน้องไปด้วยเบสเหรอน้องไปด้วยได้ครับได้ได้อ่านั้นหนูเรโชเข้ามาในห้องที่พี่อยู่ได้ไหมอ่ะหนูเห็นหนูเห็นห้องที่พี่อยู่กับอาเรโชไหมเข้ามาในดิสได้เลยเข้ามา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 เล่นได้เข้ามาเล่นได้อย่าไปกลัวจานเชเซเซอะไรเซเซอะไรสักอย่างเซโซ
เออ ว่าด้วยเรื่อง ว่าในเรื่อง skeleton นะพี่เมื่อวานผมเล่นแล้วแม่งยืนหันหลังอยู่มันหันกลับมายิงผมได้
อืม โอ้ โอ้โหโอเคเลยแป๊บนึงนะเหมือนขอขออนุญาตแป๊บนึงนะทุกคนตอนนี้ไลฟ์ผมมีปัญหาแป๊บนึงนะ สักครู่นะทุกคน
คุณรู้ คุณรู้หรือไม่ว่า skeleton ใน Bedrock นั้นใช้ใช้ aimbot
ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะพอดีเอ่อเหมือนไลฟ์ผมจะมีปัญหาแป๊บนึง
จริง
สักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวออกจากไอ้นี้กัน เฮ้ยแป๊บนึงทำไมไลฟ์ฉันไม่เป็นอะไรไม่เอ่อทุกคนตอนนี้เอ่อ ไลฟ์มันดูแปลกๆไหมอ่ะอันนี้ถามก่อนถามก่อน เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าทางผมมันจะมันจะไม่ดีอะเท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงนะ สมมติว่าเราจะปรับ อ๋อสัญญาณเน็ตก็เจ็ดพันก็ถูกแล้วทำไมมันไม่ได้วะนั้นเดี๋ยวปรับมาเป็นหกพันเก้า ไอปิดหกพันเก้า สักครู่นะทุกคน อ่ะอึ๊บ หายยังหายยังหายยัง อึ๊บ โอเค มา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 อึ๊บ อืม โอ้ย เจ็บคอ <laughs> โอเค ทุกคนรอแป๊บนึงนะครับผมเนาะ โอเคอ่าอึ๊บ อ้าว โอ้โอ้ โอ้ จอมืดค่ะสักครู่นะครับสักครู่นะ มืดเขียว สักครู่นะครับทุกคนแป๊บหนึ่งให้เวลาผมแป๊บหนึ่ง ทุกคนให้เวลาผมแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าผมต้องเปิดปิดไลฟ์ใหม่หรือเปล่าอ่ะไลฟ์ผมมีปัญหา ขอเวลานะครับทุกคนอ่าทำไมมันเป็นอะไรเนาะ อ่าครับ เออเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด อันนี้อ่าโอเค อ่ะ นี่ครับมาแล้ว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 โอเค ไลฟ์ผมไม่ดีเลยวันนี้ไม่เป็นอะไรเนาะ สัญญาณเน็ตผมเป็นอะไรอ่ะ ขอยับสักครู่นะครับทุกคน สัญญาณเน็ตผมเป็นอะไรอ่ะ โอเคน่าจะหายแล้ว น่าจะหายแล้วนะครับทุกคนดูน่าจะหายแล้วน่าจะหายแล้วเนาะ อือ